กูว่าล่ม
เฮ้ย
เวทน่าจะล่ม
ไม่ล่มหรอก
สู้ครับสู้ไม่ถอย
เฮ้ยกูตาย
ไม่มีถอย
โอ้ย
ถอยถอยไปหนึ่งแล้วครับ
<laughs>
แล้ว
เออ
บึ้ม
เอานี้เอาวัน
เอ้า
นี่แล้ว
นี่ฮะ
<laughs> เอา
เฮ้ยทำไมหางมันสะบัดมาโดนกูอ่ะ
นี่
เฮ้ยก็ถือว่าไวอยู่นะ
ก็ตายไวอยู่นะไปสองนะ
ไปสองแล้วไปอยู่
บึ้มหน่อยสโมกอ่ะ
อ้าว
เอา พี่
ฝากด้วย
กูไม่มี
ก่อน
ผมไม่มี
สโมก
ผมก็ไม่มี
กูไม่ได้ใส่มา
โอ้
เอาแล้วมึงไม่บอกกูกูเอามา
ย
จีหัว สวย บึ้มตึงเกิน
อะไรคนท้องอ่ะ
บึ้ม
นั่นไง
บึม
นั่นขาดคำ รักหมด ขอพี่ด้วยน้อง หัดที
จีด้วย จีด้วย
ไปนี้โอ้ย
ขึ้นด้วยขึ้นด้วย
อ้าวเร็วเร็วเร็ว
สโมกรอเลย
แม่
เอาคิว
กู
เป็นขี่เลยเอา
เมื่อกี้มันขึ้นไม่ได้อะติดเพื่อน เฮ้ย ไอ้เชี่ยแม่งตาย
ตายไม่ได้แล้วนะ
ไปจ่อปากมันเฉย
ขี่อย่างเดียว นักขี่มาแล้ว แล้วก็เอแล้วยัง โอ้โหชิบหายแล้ว
นิดเดียว
มันซ้ำอ่ะทำไมโฟตานิสัยไม่ดีอ่ะมันซ้ำเองอ่ะ เลยจัดเลย เอาฮาอย่างเดียว
เอ้าแม่งลงมาเลยวะ
อุ้ยโอ้โห
พี่ไม่ได้เก็บผิดนะมันจะเก็บผิดหรอ
ดีว่ะ
ลอยว่ะ
มันหม่งได้อีกทีนึงนะ เพราะยังไม่ได้ตบหน้า อ้าวแม่งโกรธเลย
เออ
จริงมันน่าจะได้สองที
เฮ้ยใจเย็นดิพี่
โอ้ยติด
สู้ครับสู้ไม่ถอย
เฮ้ยกูตาย
ไม่มีถอย
โอ้ย
ถอยถอยไปหนึ่งแล้วครับ
<laughs> โอ้มิงทำไมดูดเลือดไม่แรงอ่ะ
มันเหยียบ มันเหยียบมิง
ก็ดูดกันอย่าง
มิงไม่มีดูดเลือดมั้ง
อ่ะ
แรงเลย
ไม่มี Augment ไม่เหรอเห็นว่ายังไม่ทำ Augment
เออ
อุ้ยดับ Switch Axe มี
มิงไม่มีดูดเลือดใช่
พีแอคทำแล้ว
มีใช่ไหม
หรอ
ได้ทำแล้ว
งั้น skill play แล้วล่ะ
เออ
เอ้ยตายอ่ะ
ก็โดดสู้กันหมด
มิงก็ยืนอยู่แต่มิงยืนใต้ท้องมันน่ะมันเหยียบมิงอะ
มิงกอดท้องก็ได้ไม่ต้องกอดหัวได้กอดท้องก็ไหว
เหยียบมิงอ่ะ กูว่าแปลกๆละ ไม่คนตายมันต้องมีคนเปิด
จัดไป อืม เฮ้ยบนท้อง
เฮ้ย
มิง
นี่กูขี่แล้วไม่กูไม่สนใจกูขี่มัน
ตาย
เออสวยสวย
แล้ว บึ้ม
เอามันมิงเอามัน
เอ้า
นี่ไงแล้ว
นี่ไง
<laughs> เอา
เฮ้ยทำไมหางมันสะบัดมาโดนกูอะ
นี่ดู
อะไรอะมิงไม่ได้โดนไฟนะเมื่อกี้
เฮ้ยนี่กูตายปะเนี่ย
มิงโดนหางมัน เอามันอีกแล้วอะเหมาสอง
ยังไม่ทันไปไหนเลย
ยังไม่ทันไปไหนเลย ตั้งใจเล่นละ หายสอง
อ๋อน่าจะ แตกไปอยู่นะ
เฮ้ย
อุ้ย
หินทำอะไรได้ปะหินอะ
ตบหน้ามัน
นี่หมดแล้วว่าเกือบแล้วเกือบแล้ว
เอา
ชาร์จหมด
โอ้โหกระเด็น
เฮ้ยก็ถือว่าไวอยู่นะ
ก็ตายไวอยู่นะไปสองแล้วนะ
ไปสองนะไวอยู่นะ
<laughs> หางมันเว้ย
เฟสแรกก็ไปสองแล้ว
หางมันโดนมิงก็ดี
อืม
เดี๋ยวมันไม่มีสีสันนะ
งั้นต้องหัดเล่นอย่างเงี้ยนะ มันจะหลบง่าย
บึ้มหน่อยสโมกอะ
อ้าว
อ้าว พี่
ฝากด้วย
กูไม่มี
กรณ์
ผมไม่มีผมก็ไม่มี
สโมก กูไม่ได้ใส่มา
โอ้
อ้าวแล้วมึงไม่บอกกูกูเอามา
ย
อ๋อสู้ก็ได้
เอาแล้วไม่ปาเอามา
พี่คิดว่าตรงนั้นจะมีสมุกแล้วพี่
ไม่ก็คิดว่าต่อเอามา เอาหายแล้วอะ
ใส่มาทุกอย่างยกเว้นสโมกอะ
เหมือนกันเนาะ
โอ้ย
พี่จะมีสโมกอยู่
ลงมาดิ
แต่ปกติพี่จะมารอตรงนี้ไง
อย่าไปล้อหัวนะผมจะ
ไปเรื่องต่อเก็บชาร์จดิ
ไปวิ่งใส่
โอเค
จีหัว สวย บึ้มตึงเกิน
ได้ทีมิงได้ที
ไหนอะไหนอะ
อุ้ยโอ้โหไม่กดผิดป่ะ
มันหย่มปะ มันหันหน้าหนีนะแม่ กดจับดิ
ตามันเหลืองปะ
ไม่เหลืองเออเหลืองเหลืองเหลือง
ได้ได้
ตบลง
ด้วยท่านตบมันดิสวย
ไม่พี่ต้องเอามันลงมาก่อนเออ
นี่กูทำชนแม่งเลยจบ
โอ้โหเรื่อง
เดี๋ยวเหอะหนูขออีกฝั่งนึง
พี่เปิดแผลก่อน
โอ้ยมึงโดนเอ้ยไม่ใช่ใจไม่ใช่ใจ
กูก่อน
สวย โอ้แตก
เฮียแตกเลยเหรอ
สวยหัวแตกสวยมาก อ่าคุณตื้อ
เขาตีกันกูเก็บเพชรก่อน
ขาที่นี่ ไปพ้นท้องอ่ะ
บึ้ม
นั่นไง
<laughs>
บึ้ม
นั่นขาดคำ
มึงทำไมเวลากูพูด skill มันเหมือนกูจะบึ้มมันแต่มันบึ้มกูอะ สามละ
เหลือกี่ทีวะ
ไม่
เหลือทีเดียว
มิงไม่เคย
เลขสอง
ตาย
มาตีอะไรแบบ
เลขสอง
ได้อีกทีตายได้อีก
นี้ไงไม่
เลข
ทีนึง
แปลกหรอกที่ตายอ่ะ
สองสอง
ใช่เหลือสองแล้ว
พี่กินดิสุรันไว้นี่ เออ
นะ ใช่มิงไม่ค่อยได้มายืนตีอะ ไม่ค่อยได้
เปิดหน้าหน่อย
Switch Axe กูไม่ได้เอามาเลยนี่หว่าต่อ ใช้แต่พอง
สวย
เฮ้ย
แมลง
เลยดิ
ติดอะไรวะ
บึ้ม
โอ้โหเหี้ยเปิดละ
ตลกตัวเองว่ะ
อ้าย
จะบินยัง โอ้ยโดน สวย
ถ้าดีไม่กด ไม่พอ เออ
จะบินแล้วมั้งเนี่ย
อย่านะ
อ้าว
โอ้ นี่ นี้ตาย นี้โดน
วู
เสียงไหม้
ไปใกล้ใกล้
มันจัด ไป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 
ไอปิดประตูไปรอเลยนะ
ไอต่อไอต่อไอต่อปิดประตู
ปิดเลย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 
เดี๋ยวรอให้เดี๋ยวรอให้เอาไปเลยนะโอเค
ไปเลยไปเลย
อืมเกือบละ
วู้กับตาย เห็นเพชรมันหล่นมั้งปะ
แต่ดูในคลิปที่พี่ส่งแม่งไม่ใช้นี่เลยนะไม่จีเลยแม่งลมฟาดกับปกปักปกปักปกปัก
มันฟันอย่างเดียวนะ
มัน
อืม
ผมไปดูมาแล้วแหละ โอ้โหโดนกูเต็มเต็มเลย
เออ
โอ้ยเชี่ย
อ๋อ
เราบอกข้าง
มันไถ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 
อุ้ยโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ้ำศพปะเนี่ย
โดด
ใครโดนวะ
อืม
โดดอ่ะ
แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
พี่เอวเนี่ยวะ
เอ้าไวเกิน
ไปเลย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย โอ้จะตายจะตาย มิงกินเนื้อให้
อ่าฮะดู
แป้นจะแตกหรือเปล่า
สวย
ชาร์จหมดวะ
โอ้ย
เฮ้ยกูว่านั่นเนี่ย
อ้าว
อุ้ยใครทำอ่ะสวยจัง
สวย
ขอพี่ด้วยน้อง ผัดกะทิ
จีด้วย จีด้วย
ไปนี้โอ้ย
ขึ้นด้วยขึ้นด้วย
อ้าวเร็วเร็ว
เว้ย
แบบ
ไม่แบ่ง
ต่อเลยเราคิวกันขี่เลยอ่ะเอา
โบกไถกู
เมื่อกี้มันขึ้นไม่ได้อะติดเพื่อน
ใช่
โอ้ซ้าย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 
ไหวอยู่ไฟเบาไปเยอะเลย
<laughs>
โอ้ยโอ้ทีแป้นแตกโอ้โหกูไปใครพร้อมเอาก่อนเลยน้อง
ไม่มิงอ่ะมิงอ่ะ
ชิบหายวะโอ้ยยัง
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โคน
อุ้ย
กี่อกก็ได้วะ อ๋อชาร์จหมดอีก
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยยายไปซ้ายอีกยายไปซ้ายอีก พี่กรณ์มันเอ๋อเหรอ
ไม่ เออแล้ว มันจะไปเดินพ่นอีกวะ
ไอ้ตามันเหลือง
ใครอ่ะพี่โก๊ต
ปัดหน้าเลยดิ
ว่าเธอไม่ได้ปัดหน้าเมื่อกี้เธอเกาะอกมันเด๋
ไม่มีหิน ไม่ใครมีหินพี่ไม่หิน
เฮ้ย อืมเกือบไม่ทัน
เว้ย
เฮ้ยหัวแตก อ๋อไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยวัวไม่ดีแล้วเฮ้ย
เฮ้ยถอยหลังทำไม
เฮ้ย
ถอยหลังทำไม
วัวไม่ดีแล้ว
ระแวงเลยเมื่อกี้
โอ้โหพอดี
ไปไหนอะ
เออ
อุ้ยมิงโดนมิงเผามิงเผา
อุ้ยเชี่ย
fire fire
ที่จิ้มใกล้ใช้ได้แล้วครับ
ว่าละ
เฮ้ย โอ้เชี่ยแม่งตาย
ตายไม่ได้แล้วนะ
โอ้
ไปจ่อปากมันเฉย
มันพ่นพอดีใช่ปะ
ฟันแล้วมันเลยไง
อุ้ยอุ้ย
จีอย่างเดียว นักจีมาแล้ว แล้วก็ใช้ได้ยัง
ยัง
ได้ครับ
ใกล้ละ พี่โก้ชิวหน่อย
หายแล้ว
โห
ชิบหายแล้ว
นิดเดียว
มันซ้ำอ่ะทำไมฟอตานิสัยไม่ดีอ่ะมันซ้ำเองอ่ะ เหมาสามเลยกูตาได้เอาใหม่ดิ <laughs>
ได้หัวมานะ
โอ้ย